ดีครับ <coughs> ผมกำลังเขียนบทความแล้วก็เก็บตกประวัติศาสตร์นะครับ การชกของ ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ กับโรมันกอนซาเลสนะครับ ซึ่งโอ้โหนิตยสาร Forbes เนี่ยได้ เอ่อเขียนบทความเลยนะครับ หลังจากการชก บอกว่า เป็น สิบ Twitter นะครับ ที่มีการ reaction หรือว่ามี มี ผลกระทบหรือว่าปฏิสัมพันธ์ทันทีนะครับ หลังจากที่ ชอกาลิโต้เนี่ยกอนซาเรสเนี่ยได้แพ้กับศรีสะเกษนะครับเนี่ยนิตยสาร Forbes เนี่ยเขียนเลยนะครับ ก็เขาบอกว่าเนี่ยนะฮะโรมันกอนซาเลสชอกาลิโต้เนี่ย ต่อย สี่สิบหก ครั้งนี่ก็ สี่สิบหก ครั้งไม่แพ้เลย ยี่สิบเก้าเนี่ยครับเป็นฟลายเวทแต่ว่าก็มาแพ้ครั้งแรกกับ ศรีสะเกษสรุ่งวิสัยนะครับจาก ประเทศไทยนะฮะที่ Madison Square Garden นิวยอร์กนะครับ ก็บอกว่าคะแนนเนี่ย สิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสอง ทั้งสองเสียงนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสาม กับ หนึ่งร้อยสิบสาม ซึ่งสรุ่งวิสัยเนี่ยก็เป็นคะแนนเสียงข้างมากนะครับทำให้ ได้แพ้ ทำให้ช็อกโกลิโต้เนี่ยแพ้กับศรีสะเกษนะครับ แต่ว่า Expert เนี่ยหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในผู้สันทัดกรณีในวงการมวยบอกว่ากอนซาเลสน่าจะชนะไฟต์นี้นะครับ ก็มาดูสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัวของ Twitter ทั้ง ผู้สันทัดกรณีนะครับ อย่างแดน ราเฟลเนี่ยนะครับ ซึ่งทำงานอยู่ที่ อี เอส พี เอ็น นะครับ อี เอส พี เอ็น อี เอส พี เอ็น คนเนี้ยแดนเนี่ย ผมก็ได้เข้ามาดูเนี่ยนะฮะ อี เอส พี เอ็น Boxing Writer and Television Commentator คนตามเนี่ยนะครับ สองแสนแปดหมื่น เลยนะฮะเนี่ย มาเปิดใน Twitter อ่าลองดูเลยนะครับ ดูใน Twitter เนี่ยฮะ ก็มีคะแนนขึ้นมาเลยครับเนี่ยฮะ คะแนนของกอนซาเลสกับศรีสะเกษนะครับ แล้วก็เป็น คะแนนอย่างเป็นทางการเลยนะครับ แล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะครับ มีแฮชแท็ก กอนซาเลสกับสอลุงวิสัย ซึ่งเราสามารถจะมาติดตามได้นะฮะเนี่ย โอ้โห นี่ครับ มีได้ติดอันดับนี่นะฮะ เห็นไหม You decide Gonzalez นี่นะครับ นี่เป็น เป็น เรียกว่าความเห็นในระดับโลกเลยนะครับ ที่ ติดตามการชก ใน ครั้งนี้นะครับ บน Twitter นะครับ แม้แต่ ดับเบิลยู บี ซี นะครับ World Boxing Council เนี่ย ก็ได้ Fight of the Year เลยนะครับ Fight of the Year nomination right here เนี่ย นี่ครับก็เป็นความเห็นนะครับ เป็นความเห็น สกอร์แต่ละสกอร์ขึ้นมา แล้วก็มีล่าสุด นี่ฮะ นี่ครับ นี่ก็เป็นบันทึกว่าการชกของศรีสะเกษในระดับโลกนะครับ ในโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ย มีคนติดตามเป็นแฮชแท็กด้วยนะครับเนี่ย กอนซาเลส รุ่งวิสัย อาทีนี้มาดูอันอื่นต่อนะครับ กลับไปที่ นิตยสาร Forbes นะครับ กลับไปที่นิตยสาร Forbes คือใครอยากจะรู้ลึกๆต้องตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยเนี่ย นี่นักมวยมั้ง Terence Crawford เนี่ยฮะ โอ้วี that's one way to react Roman Gonzalez lost นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมกด เดี๋ยวผมจะไปตาม Twitter ให้หมดเลยนะครับ Gray Johnson It would match the rematch they two gonna have to raise a few too นะครับคนนี้ก็เป็นพวกสันทัดกรณีหมดนะครับ ครับก็ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็เป็นประวัติศาสตร์ไป เรียบร้อยนะครับ อ่าก็นิตยสาร Forbes รายงานเลยนะครับ ก็ ผมก็จะขอบันทึกนี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์ของ ประเทศไทยนะครับ แล้วก็นี้ ว่ามีการติดตาม การชกผ่าน Twitter ด้วย แล้วก็คงจะ rematch เร็วๆนี้ ที่สำคัญคือ ศรีสะเกษกลายเป็นนักมวยคนแรกในประวัติศาสตร์ครับ ที่ชนะ โรมันกอนซาเลสนักมวยที่มีการถูกจัดอันดับว่าดีที่สุดในโลกปอนด์ต่อปอนด์ครับ เป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วครับ นี่คือ แล้วค่ายมวยของศรีสะเกษนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากนี้นะครับนี่คือสะพานพระนั่งเกล้า เนี่ยฮะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ นี่เองนะครับ บริเวณแถวเนี้ยที่ศรีสะเกษวิ่งนะครับ จากตรงนี้ครับเขาได้ไปสร้างความยิ่งใหญ่ในระดับโลกที่เมดิสันสแควร์การ์เด้น นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาครับ และวันนี้ครับวันที่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด อังคาร ยี่สิบเอ็ด ครับ ระหว่างเนี้ยตอนเนี้ยนะครับที่บันทึกก็คือ เก้าโมงห้าสิบสี่ นาทีครับ ศรีสะเกษกำลังกับคณะนครหลวงโปรโมชั่น อาจารย์ป๊อป โชคชัยวิสิทธิ์วุฒินันท์เสียหุยนะฮะสุชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์นั่งเครื่องบินกลับจาก ไต้หวันก็จะมาถึงที่กรุงเทพก่อนเที่ยงเนี่ยครับ ขอบคุณมากครับ